เออผู้ใดอย่ามาด่ากันอยู่ในคลิป <laughs> ถ่ายคลิปมือได้ก็ไม่แต่คนที่ด่ากัน
แม่
เออ ว่าเออ
คอตุ่มหนูเป็นจังซี่
เออฟาดตุ่มมันเป็นสี่ดิ
มันบ่แม่นจังซี่นี่บ่แม่นคอตุ่ม
อืม สิสัมผัสเป็นการเป็นงานในบาทนี่อืมเอาเนี่ยคือหายกว่าละแม่บ้านถามอยู่
อืม
<laughs>
แม่ดู
เอา
ตลกอีกแล้ว
บ่แมนบ่ตลกเมื่อคืนเนี่ยเพิ่นไปเอาตุ๊กตาเน่ามาพี่น้องนี่ เพิ่นเอาว่ากอดมาดมเพิ่นแพงของเพิ่นแห้ง แม่ปีก็เลยสงสัยว่า ธรรมดาของคนเนาะแม่นเก่าบ่ได้คือแม่นกอดแม่นไว้มันต้องแบบว่า ต้องมีคนพิเศษคนที่รัก คนที่เรารักที่สุดให้ แม่ปีก็เลยถามเพิ่นอืม แม่ปีก็เลยถามว่า ผู้ใดเป็นคนเอาตุ๊กตาตัวนี้ให้ อืมแม่ปีว่า ผู้ใดเอาให้แต่เป็นคนพิเศษแม่นบ่เพิ่นก็เลยตอบแม่ปีว่า ย่าเป็นคนเอาให้ แม่ก็เลยว่าเออบ่แปลกนี่ล่ะแต่ของที่เฮาฮักมันแบบ เอาไปใส่ก็อยากเอาไปนำแต่คนที่เฮาฮักเอาให้เฮาก็สิแพง
ติดเรียบแล้ว
แพงกว่าทุกสิ่งทุกอย่างติดเล็บล่ะ อืม ย่าเอาให้จักปีแล้วก็ตุ๊กตาตัวนี้
ตั้งแต่หนูอยู่อนุบาล
ป๊าด มีความเป็นไปเป็นมา
อนุบาลใด
อนุบาลหนึ่ง
ตอนนี้อนุบาลสาม
อืม
แม่น ตลก
ที่เอามานำนี่คือติดหรือว่า เพื่อว่าคิดฮอดย่า
คิดฮอดยา
นี่
เอามาเบิ่งต่างหน้าไง
นาน อืมอืมน้ำตาสิออก เออจากก็มาเบิ่งเห็นว่าดื้อๆแล้วก็มีมุมเด้อพี่น้อง เห็นว่าดื้อๆนางก็มีมุม
แม่บ่เอาดราม่าดู
เอาเอาดราม่าจังได๋มีมุมแบบว่าของความอ่อนโยนความยังแบบเด็กน้อย ยังความใสๆคิดฮอดย่าแต่ยังกัดเสือกตุ๊กตาอยู่ตอนนี้ <laughs>
หัวเอง แม่อีมันสิมี
ฮะ
เห็นบ่เห็นหมองนี้บ่
เออ
มันสิมีผ้าเน่าอยู่ตรงนี้
มันหายไปไสผาเนา
มันหายไปหนูกัด
เออเลิศเออเออ
มันก็หลุดไป
เออ <laughs> อยู่ในท้องบ่จัก <laughs>
บ่รู้ นี่เห็นบ่มันก็เลยเหลือแต่เชือกตอนแรกมันสิมีเศษผ้าเน่าแต่ว่าสิ่งที่หนูฮัก
เออ เออ
นำกันกับตุ๊กตาก็สิมีผ้าเน่าผ้านั้นย่าก็ผ้าตั้งแต่เกิดเลย
อืม อา
ย่าเอามาให้ไปไสเวลาไปนอนนำย่าตอนน้อยๆย่าก็เอาไปให้ตลอดเอาไปให้นอนกอดตลอด
เออ อืม
บัดนี้มันก็เลยติด
อืม
ติดปึ๊บมันก็เลยติดหม้องนี้มานำสุดท้ายผ้ามันหายไป แม่หนูเกือบสิไห้เพราะว่าผ้ามันหาย
เออ หายด้วย
แต่ดีที่มันมีตุ๊กตา
หายด้วยเจ้าของเป็นคนเฮ็ดหาย
มันกัดไง
เออ นั่นล่ะค่ะ
มันอยู่ซื่อๆ
เออ นั่นล่ะ ต้องไปต่อยแข้วออก
ต้อยแขวปิยพรดีกว่า
เอามาต่อยแข้วแม่จั่งใด
ต้อยแขวแม่เยอะเกินไง
เอาสามสิบหกซี่ปกติ
สี่สิบหกสี่
<laughs> เอามานำแต่มื้อแต่มื้อมาเลยบ่ได้ตุ๊กตาหรือว่าเพิ่งสิเอามานำก้นเอามาแต่มื้อมาออดิชั่นบ่
แม่น เอามา เอาเมื่อดิฉันเอามาเฮ็ดหยัง
เอาจักแล้วแม่ว่าเป็นเอามานำย่าก็มาเนาะ
บ่เอามาตอนเขาบ้านพักเอาเขาบ้านพักมื้อแรกก็เข้า
อ๋อตอนเข้าบ้านพักตอนเขาซ้อม อืม
เหมือนฝนตก
บ่มีดอกเสียงลมใบโพ
ลมซาคนหลายใจ
เบิ่งแน่พี่น้องเพิ่นเพิ่นดมเพิ่นกอดจังซี่ล่ะบ่แม่นดมกอดซื่อเด้จับฟัดจับเบียงสารพัดสารเพ
ตัวสิหอด
เออ
ที่มันยังแบบกัน
บ่ซักมานี่จักมือละก็ จักมือ
งดออกเสียง งดออกเสียง
บ่ซักมานี่สองปีแล้วพุ่นนะบ่กล้าบ่อยากซักน้องเพราะว่าย้านบ่มีกลิ่นโตเจ้าของเพิ่นว่า พุ่นน่ะ ดมจูดจูดอยู่นั่น โอ้ย เนี่ยของฮักของฮักของหวงแทนใจ แทนกายย่าเอามานำ พุ่นน่ะเบิ่งติล่ะพี่น้องฮักจริงบ่นี่เบิ่งเอาติล่ะเฮ็ดประทุดประท่าอยู่ว่าซั่น จับฟัดจับเบียงอยู่โอ้ยเบบีหมอลำเบบี หมอลำบีบีสมซื่อ บ่ทันจักหนึ่งจักสองจักสามอีหยังเด้นี่พี่น้อง
เอามันบ่ออก
อืม อืมรู้จักแต่ดื้อเออ พุ่นน่ะ นั่น เห็นบ่
มันน่ารักเกินไง
เออ คุณย่าก็หน้าตาคล้ายๆเพิ่นนี่ล่ะมื้อน่ะเพิ่นมาเพิ่นมาหาลูกสาว มื้อเฮาซ้อมใหญ่บ่วะแม่นบ่
โอแมนมือเปิดวง
อันว่าแม่แม่แม่ย่าอยากเห็นหน้าแม่เพิ่นว่าเพิ่น
อ๋อน่ะซีแมน
เออพอดีแม่อันเห็นเปิดประตูไปเห็นย่ายืนอยู่หน้าคือกันนี่ล่ะกับเพิ่นแต่ว่าย่าผู้น้อยๆ
บุรี
เอาบ่ทันบุรีคิดเอาเองนี่
บ่ทัน
บ่ทันว่า
แสดงว่าแม่
บ่ทันบุรี แล้วกินข้าวลดลงอะตัวพี่น้องซุมื้อนี่ จากกินมื้อละสามจานเหลือจานเดียว จานดาวเทียม
บ่ตลก
<laughs> พี่แบมคือนั่งหัวว่าซั่น
ผมว่าก็โทรมาใหญ่กินนั่นบ่
เออ
ใหญ่กินดีบ่
เออ
อันนี้เจ้าส่วนนะ
เออพู้นน่ะ
อยากเตือนไม่ของ
พู้นน่ะ
เหรอ
ยังอยู่มันมือขามีทอขาเลยแล้วนั่นน่ะ
เออ เออ
มันมือสูงน่ะมันซ้ำหรอก
เออ
ดีตัวสูงเนาะ
ดีอยู่ยังสูงร้อยสี่สิบแปดอยู่
ไม่ได้เป็นแม่เด้อค่ะบ่แม่นปิยพรเด้อจ้า
เอา
อืมเราแค่ว่าเออ
พู้นน่ะพู้นน่ะ
สาวแหล่
พู้นน่ะ เออ เบิ่งติล่ะ ก็มานำบ่ทันได้พอปีดอกอยู่นำหมอลำนี่คันสิมาคั้นคักปานนี้เทิงคั้นเทิงสิถูกฝุ่นถูกฝอยเทิงสิสารพัด พู้นน่ะก็สร้างพู้นน่ะแล้วเบิ่งฮักแพงว่าซั่นฮักแนวใด
เนี่ยเนี่ยมันจัดขาดอยู่หรอก
มันกัดอยู่เดี๋ยวนี้เสือกกำลังสิขาดแล้วนี่ อืม
ไม่ต้องเก้า
ไว้ต้องกล่าวว่า เออ ของรักของพิเศษของน้องใหม่อนันตยาเมืองยโสธรบุรีรัมย์
เป็นหยัง
พี่มิวโยใส่ผ่านว่า
เอา เฮ็ดจังไดบาดนี่
ไม่รู้ตัว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาสิใส่กู ไปสิฝุ่นไปซักฝุ่น
เอา
ซักแค่มองนี้ซักแค่มองคุณ
ซักอีหยัง
ไปไป
แล้วหนูสิดมอีหยังกัน
ซักแค่มอง
โอ้ไป
ว่าซักบอก อ้าว
ไปบอกไปบอกพี่เบนแล้ว อืมถึงกับร้องไห้เลยครับ งานนี้ครับ
แม่อันพ่อ คอยดมไปคอยได้กินเยี่ยวเต็มเต็มแม่ความหมายน่ะ จับปุ๊บคอยดมคอยบรรลุไว้จับคอยดมมันยืดจะกินเยี่ยวมัน
โอ้
นี่อีบ่มีจิตสำนึกในการเหี่ยว เหี่ยวไปเลยลูก
มะขามหวานมะขามหวาน มะขามหวาน ฮะ
มันจะยังไม่ได้จังไหนจังไหน
เงียบสิครับ
มันถือว่ามันเป็นผ่าพื้นที่ว่าต้องห้ามไหม มันตั้งบ่ได้
สองเสี่ยวแบบว่าต้อง
เดี๋ยวผ่าพื้นหามคือพื้นนี่ย่างข่อยสามปีว่าได้ซักอะความหมายน่ะแล้วข่อยบ่เคยได้ซักจักเถื่อ
บัดนี้ บัดนี้จะได้ซัก
แม่น
เพราะอิหยัง
เพราะอีนี่เหี่ยวใส่ความหมายน่ะ โอ้อีนี่บ่มีจิตสำนึกโอ้กูรับบ่ได้
ว่าไม่ซักจะสมมือซักคนนั้น เอาแต่สมมันเปียก
โอ้
แล้วประเด็นก็ข่อยดมด้วยไงประเด็นน่ะจับขึ้นมาได้ดมเลยโอ้
เหี่ยวเหี่ยวตอนไหน พูดเปียกเมื่อหัน
ว่าโดนดาก
เปียกบ่ฮะ
ดากมันเสียเมื่อนะ
นี
มันมันแนมบ่เห็น
่
พ่อที่ห้องน้ำมัน
พูดเลยของเราต้องพูด อาบเลยไปอาบเลย
ไม่อาบแล้วสัก
เอ๊ะ พอผมเหี่ยวไปแต่ละพอผมเหี่ยวนี่ เอาบ้าจะเอาไปซักซักเลย
ใครคอยไห้ก็เลยว่าเราจะซักอ่ะ
เป็นหยัง
อุ้ยพ่ออีหลี เป็นผ่าที่แบบว่า คันซักนิดเดียวคือกินของเจ้าภาษายาหนูน่ะเอาไปถึงน่ะมากินมันมันอยู่อ่ะ แล้วอันนี้เอาไปซักอ่ะ
อืม
รู้สึกว่าใจขาดบ่ขึ้นนี่เอา
เอากับมันถึกเหี่ยวก็ต้องซัก
แล้วอีนั่นเยี่ยวคือแบบว่าบ่มีอีหยังจิตสำนึกอีหยังเนี่ยว่าห้ามเยี่ยวโดนอย่างอื่นความหมายน่ะ
หายไปบอกมันหายไป
มันหายไปแล้วตอนนี้
ไปอาบน้ำแล้ว
เอ็น
เหนียว
ต่อไปน้องไม้กับสีแบบพ่อสั่งเซเว่นได้อยู่ใช่ไหม
ฮะ
สั่งเซเว่นได้อยู่ใช่ไหม
เขาบอกว่าสั่งได้อยู่นี้
หนูจะสั่งกรีนไบโอ
เออสั่งเลย